สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Counter Extreme นะ จะเริ่มกันเลย ผมจะเล่นเป็นตำรวจครับหัวกะโหลก จะเล่นเป็นตัว เจ็ดศูนย์เจ็ดนะชื่อมันโคตรเท่ซื้อปืนกด B นะอ่ะซื้อปืนกด B นะ จะเล่นปืนไรเฟิลจู่โจมเป็นปืน นี่ดีกว่าครับ แอล แปดห้า อี เริ่มบุกไปเรื่อยๆ จึงนัดเดียวก็จอดแล้วครับ แต่ต้องที่หัวนะ กด B เพื่อเปิดไฟฉายนะ ระวังด้วยนะ บุกมาฐานมานะ เป็นทีละนัด อ้าวแม่งลอยหลังแสบ ซื้อเป็นโมช็อตกัน ซื้อ สองขวงพูดง่ายทองเลย มันอยู่ไหนวะ ผมไม่ค่อยบุกนะ ผมเล่นไม่เก่ง ผมมือใหม่หัดถ่าย หัดเล่นด้วย ไม่ถนัดเลย มาอีกแล้ว เฮ้ย ตัน มาโอ้ยโอ้ มองไม่เห็นเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย พวกกันลอยแล้ว Desert Eagle นะ ปืนเนี้ยเป็นอะไร จะบูเลย นัดเดียว โอ้โห ยังไงก็นำอยู่ แต่เราได้ไม่แข่งกันนะ บอกหน่อยครับ กาดมัน